วันนี้มาตลาด Asian Market เจอปูม้าค่ะทุกๆคน ปูม้าแกะไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ปกติมาจะเป็นแบบปูเป็นนะคะ ที่เขาใส่ลังไว้แล้วเราต้องเลือกแล้วก็เอาไปแกะทำเองที่บ้านนะคะ วันนี้มาที่ Lance เก้าสิบเก้า เขาแกะแล้วเรียบร้อยใส่แพ็คไว้แล้ว ราคาดีงามนะคะ เอาไปทำปูดองกินกับมะม่วงเปรี้ยวนะคะ หรือว่าทำยำก็ได้ ราคาก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาท ใครมาแถวนี้นะคะ มาซื้อนะคะที่ออสตินเท็กซัสนะคะ แล้วก็มีอย่างอื่นค่ะ เป็นหนวดปลาหมึกบิ๊กบึ้มเลยค่ะ ใครชอบกินปลาหมึกนะคะ อันนี้สะใจมาก น่ากินสุดๆไปเลย มี soy sauce แล้วก็วาซาบิอยู่ในแพ็กเกจด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาสดปลาดิบ ซาชิมิต่างๆ มีหลากหลายราคานะคะ ก็เลือกดูนะคะ ทำเป็นแพ็คแบบนี้น่ากินมากทุกคน มาเลือกซื้อนะคะที่ Lance เก้าสิบเก้า นะคะ ที่ออสติน เท็กซัส ใครอยู่ที่นี่มาซื้อเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย